สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายกิดก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกต่อค่ะพี่น้องค่ะ อัปเดตข่าวลุงพลกับป้าแตนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่ 17 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ว่าลุงพลกับป้าแตนสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ตื่นมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาบอกนะคะพี่น้องค่ะ บอกมาให้สัมภาษณ์ช่องยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องว่า เมื่อวันที่ 18 19 20 เพิ่นสิอยู่กรุงเทพฯเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิไปรับงานค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นรับงานเรียบร้อยแล้ว เพิ่นสิไปทำงานเนาะ แต่มื้อนี้วันที่ 17 ลาวอยู่บ้านอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิเดินทางกันยามมื้อแลงพุ้นละ แต่ว่าก็สิมาอัปเดตให้ฟังว่ามื้อวันที่ 17 ลาวอยู่เนาะ เฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะ ตื่นมายามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ลุงพลลาวก็เดินเลาะตลาดเลยเด้อค่ะเด้อ เดินเลาะตลาดหน้าบ้านลาวล่ะ เพราะลาวสิจัดระเบียบใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าร่มที่แม่ค้านะคะพี่น้องคะ มันล้นหม่องฝั่งอ่อน มันล้นเส้นขาวออกมาบ่พี่น้องคะ ทางฟุตบาทน่ะ มันล้นออกมาทางถนน แม่นบ่ มันสิเป็นอันตรายต่อคนเดิน แล้วมันสิเป็นอันตรายอุบัติเหตุน่ะนะ ลุงพลก็เลยมาจัดระเบียบใหม่ค่ะพี่น้องคะ แล้วว่าให้ร่มที่แม่ค้าขายของนี่ให้อยู่ข้างในเส้นสีขาวเนาะค่ะพี่น้องคะ แบบว่าให้เป็นแบบว่าจงทางคนเดินน่ะพี่น้องคะ ให้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยแบบว่าให้มันปลอดภัยน่ะเนาะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ บาดที่นี่แม่ค้าก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องคะ ทุกคนก็เห็นด้วยเนาะค่ะเนาะ ก็พากันขยับร่มเข้าไปข้างในเส้นสีขาวเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็ทำตามลุงพลแนะนำเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะมันปลอดภัยทั้งสองฝ่ายเนาะ แล้วทั้งฝ่ายลุงพลนำ ทั้งฝ่ายไอ้เฮาไปซื้อของนำอะนะ ลูกค้านะคะพี่น้องคะ แล้วฝ่ายแม่ค้านำ แบบว่ามันสิบ่ได้เกิดอุบัติเหตุ มันสิบ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวกัน แล้วลุงพลก็สิบ่ได้เดือดร้อนนำอะนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ ก็ให้จัดให้มันถืกระเบียบนะพี่น้องคะ เพิ่นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับลุงพลค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วลาวก็ไปกวาดเอาคาดกวาดหน้าบ้านลาวนะคะพี่น้องคะ กวาดหินน่ะ หินแห่น่ะ ไอ้กวาดหินน่ะ หินกรวดน่ะพี่น้องคะ กวาดให้มันแบบว่าเรียบร้อยเนาะ อยู่บ้านลาวตื่นขึ้นมาลาวก็บ่ได้นั่งเด้อพี่น้องคะ ลาวก็เฮ็ดงานเฮ็ดการลาวเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาคาดน่ะกวาดหินเคลียร์พื้นที่ให้มันเรียบร้อยนะคะเนาะ มาที่นี่หลังจากนั้นค่ะพี่น้องคะ แล้วก็แฟนคลับก็หลั่งละมาค่ะ ยามมื้อเช้าก็มาอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลย ลาวก็เลยเอาคาดวางไว้พุ้นน่ะพี่น้อง บัดนี้ลาวก็เลยไปยืนถ่ายรูปกับ FC เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีเด็กน้อยนะคะพี่น้องคะ อายุ 8 ขวบ มันดีดพิณให้ลุงพลฟังเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ม่วนๆค่ะพี่น้องคะ ดีดเพลงแบบพิณแบบไพเราะจังซี่เลยค่ะเด้อ เด็กน้อย 8 ขวบค่ะพี่น้องคะ อุ้ย แบบว่าน่าฮักเลยนะคะ ได้เป็นเด็กน้อยผู้ชายชายค่ะพี่น้องคะ ดีดพิณให้ลุงพลฟังเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ ลุงพลลาวก็เลยไปตำบักหุ่งค่ะพี่น้องคะ ตำบักหุ่งรีวิวน้ำปลาร้าของคุณเพชรสารัตน์ให้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ แล้วตำบักหุ่งครกหนึ่งว่าซั่น แล้วก็เว้าหยอกคุณเพชรเนาะค่ะเนาะ ลาวสิฝากอันไปให้คุณเพชรนะคะพี่น้องคะ คุณเพชรสารัตน์ว่าซั่น แล้วตำบักหุ่งโซครกหนึ่งนะคะเด้อ สำหรับลุงพลมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ลาวอารมณ์ดีเนาะพี่น้องคะ แล้วตำบักหุ่งนำ แล้วก็ร้องเพลงไปฟังนำนิดหน่อยนะคะพี่น้อง นั่นล่ะ สำหรับลุงพลเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นลาวก็เดินสำรวจเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลาวล่ะค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นเสร็จมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ป้าแตนมาที่นี่ ป้าแตนก็ออกมาจากบ้านพอดี อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ ลาวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ช่องยูทูบเบอร์ต่อเด้อค่ะเด้อ ช่องยูทูบเบอร์ก็ถามค่ะพี่น้องคะว่าป้าแตนมื้อนี้สิเดินทางไปไสนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ ป้าแตนก็บอกคือลุงพลลาวบอกค่ะพี่น้องคะ ลาวก็สิเดินทาง ไปกรุงเทพฯวันที่ 18 19 20เด้อค่ะเด้อคือไปรับรายการไว้นะคะพี่น้องคะแล้วมื้อนี้เราก็มาอัปเดตให้ฟังว่ามื้อวันที่ 14ที่เราบ่อยู่บ้านเราไปเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะเราไปอัดรายการเด้อค่ะเด้อรายการของช่อง7ค่ะพี่น้องคะอันมื้อวันที่ 14ไปอัดรายการแม่นบ่แต่สิออกออกท่ายออกโทรทัศน์มื้อนี้เด้อค่ะเด้อออกโทรทัศน์มื้อนี้17นาฬิกา15นาทีเนาะค่ะเนาะก็คือว่า5โมง15นาทีนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะมันเป็นรายการที่แบบว่า รายการชื่อว่าอิหยังเนาะอันFight for Her เธอสั่งลุยเด้อค่ะเด้อมันเป็นรายการใหม่ค่ะพี่น้องคะชื่อว่า Fight for Her เธอสั่งลุย ออกรายการมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะออกโทรทัศน์น่ะมื้อนี้มื้อวันที่17นี่แหละค่ะเป็นเวลา17นาฬิกา5โมงเนาะค่ะเนาะ5โมง15นาทีเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเราไปอัดไว้แต่มื้อวันที่14เนาะค่ะเนาะก็ติดตามเราเด้อค่ะเด้อว่าเรา เป็นรายการเกี่ยวกับหยังเนาะค่ะเนาะคือว่ารายการเกี่ยวกับออกเกมโชว์เนาะค่ะพี่น้องคะว่าสามีทายใจภรรยาเบิ่งว่าสิทายใจถูกบ่น่ะพี่น้องคะนั่นล่ะสำหรับเราได้ของรางวัลมาแล้วก็บอกแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นของรางวัลที่แบบว่าอัน อิหยังล่ะเสาต้นบาสเกตบอลกับลูกบาสเกตบอลที่เราได้มาที่ลุงพลนั่งเฮ็ดมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องคะ <coughs> เราสิเฮ็ดไว้ถ้าลูกชายเราเป็นของลูกชายอยากได้นะนั่นล่ะเราก็เลยเลือกเอาอันรางวัลอันนี้เด้อค่ะเด้อเราบอกไว้แล้วค่ะว่าเราได้อันนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ติดตามเด้อค่ะเด้อลุงแต่ป้าแตนบอกให้ติดตามแน่มื้อนี้วันที่ 17นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะช่วงเวลา5โมง15นาทีรายการช่องเกตเด้อค่ะเด้อแล้วก็มื้อวันที่ 18ค่ะพี่น้องค่ะเราก็เดินทางมันบ่ที่เว้าเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพเราก็สิไปช่องเนชั่นเด้อค่ะเด้อช่องเนชั่นรายการน่ะถามสุดซอยค่ะพี่น้องคะก็ ไปอัดรายการหรือว่าออกรายการประมาณบ่าย 2เนาะค่ะเนาะ14นาฬิกาค่ะพี่น้องค่ะเป็นรายการของ คุณเอิร์กเนาะค่ะเนาะที่ว่าถามสุดซอยนั่นล่ะพวกเจ้าก็สิฮู้ทุกตัวเนาะค่ะเนาะมันเป็น รายการน่ะถามนั่นล่ะเออนั่นล่ะพี่น้องค่ะมันเป็นช่องเนชั่นเด้อค่ะลูกป้าแตนก็อัปเดตให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็19 20ก็มีงานคือกันเด้อแต่ว่าป้าแตนเราจำบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะคือว่าเป็นงานเขาของเทพไปรับงานนะคะพี่น้องค่ะก็ทำงานเด้อค่ะเด้อแล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับป้าแตนเนาะค่ะเนาะแล้วมาบอกข่าวแบบว่าถ้าFC ไปบ้านบ่พ้อเราก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าที่แรกน่ะป้าจำลองป้าเอ้ยป้าถอนกับยายจำลองน่ะจะเดินทางเข้ากรุงเทพนำเด้อค่ะเด้อ18 19 20น่ะบัดนี้เปลี่ยนใจค่ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนแผนใหม่เนาะค่ะเนาะว่าลุงพลกับป้าแตนบอกว่าให้เราอยู่บ้านต้อนรับแขกน่ะค่ะพี่น้องค่ะต้อนรับแฟนคลับน่ะนะเราก็เลยบ่ได้ไปค่ะพี่น้องค่ะส่วนป้าจำลองกับส่วนป้าจำลองกับป้าถอนน่ะอยู่บ้านลุงพลเด้อค่ะเด้อต้อนรับ FC ถ้า FC ไปก็สิแบบว่าจะมีคนถ่ายรูปแล้วมีคนสิเว้าต้อนรับนำนะคะพี่น้องค่ะเพราะลุงพลเราไปอยู่บ้าน3มื้อ18 19 20ค่ะป้า ถอนกับป้าจำลองอยู่เด้อค่ะเด้อก็ต้มตำส้มมาต้อนรับอยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะถ้าพวกเจ้าไปก็บอกไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวข้าเพิ่นไปข้าเพิ่นบ่เห็นนะก็บอกไว้ป้าแตนเพิ่นมาอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืมมื้อนี้เพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะว่าไปเบิ่งเพิ่นแหน่ ช่องรายการช่องเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ Fight for Her เธอสั่งลุย เป็นรายการทอล์กเป็นรายการ ทายใจภรรยาสามีทายใจกันนะว่ามันสิตรงบ่น่ะพี่น้องคะนั่นล่ะแต่เราก็อัดรายการมาเรียบร้อยแล้วเราก็บ่บอกว่า ลุงพลกับป้าแตนทายใจกันถืกบ่นะให้เราบอกให้ไปติดตามเอาเองแต่ของรางวัลเราได้มาแล้วค่ะเป็นบาสเกตบอลกับอัน เสาต้นบาสเกตบอลแล้วเอามาให้ลูกเนาะค่ะเนาะสำหรับป้าแตนค่ะแต่ว่ามื้ออื่นมื้อที่18เราไปช่องเนชั่นเด้อค่ะเด้อไปอัดรายการนี่ล่ะอัดรายการนั่นถามสุดซอยนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับ19 20แล้วก็บอกว่ามีงานกันแต่เราจำบ่ได้ค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะคือว่าบ่อยู่บ้านถึงฮอด20ยังกลับบ้านเด้อค่ะเด้อสำหรับป้าแตนกับลุงพลเนาะค่ะเนาะแล้วบัดที่นี่ก็อีกสุดท้ายค่ะพี่น้องคะกินกับสิขอเว้าอีกแล้วก็บ่เว้าลำไรเนาะค่ะเด้อบัดที่นี่อันสุดท้ายแล้วของคุณอัดกับ คุณลุงพลเนาะค่ะเนาะว่าอัน คุณอัดกับที่เจ๊กิดเว้าเมื่อวานนี่ล่ะว่าต้องมีคนหนุนหลังลุงพลเฮ็ดให้ฟ้องนู่นนี่นั่นจังซี่นะ แล้วก็มาบอกยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะค่ะเด้อว่าบ่มีผู้ใดหนุนหลังลุงพลค่ะพี่น้องค่ะลุงพลเราฟ้องเองเราปรึกษากับคุณป้าแตนเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกยืนยันมาแล้วว่าเราปรึกษากับภรรยาเราน่ะกับป้าแตนเราปรึกษากันตั้งโดนตั้งดีค่ะพี่น้องค่ะจังออกฟ้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราจะเอาศักดิ์ศรีเราคืนมาว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะคุณอัดก็บ่ต้องไปคิดแทนลุงพลดอกว่ามีคนน่ะ เสียมลุงพลหรือว่ามีคนสนับสนุนลุงพลไปฟ้องนั่นบ่ต้องคิดแทนลุงพลนะค่ะเด้อคุณอัดค่ะเพราะว่าลุงพลเราบอกแล้วว่าบ่มีผู้ใดบอกเราฟ้องอีหยังเราฟ้องเองเราแบบว่าอดทนมา4เดือนแล้วเราบ่อยากให้คนอื่นมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเรานะพี่น้องค่ะคันคิดคักๆก็แม่นคือลุงพลว่านั่นล่ะเพราะยายกิจก็บอกแต่ที่แรกว่าเห็นด้วยนะพี่น้องค่ะเนาะแต่ว่าแต่ละคนก็ว่าบ่เห็นด้วยคือกันแล้วก็คือว่าเคารพทุกคนน่ะถ้าเคารพทุกสิทธิ์ของคนนั้นน่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ ยายกิจก็เคารพสิทธิ์ของลุงพลนะค่ะเด้อบอกข่าวให้คุณอัดเมื่อวานนี่คือว่าเพิ่นมาออกแถลงข่าวแบบนั้นนะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่าอัน เราชนะเราก็บ่ฟ้องลุงพลคือเป็นเรื่องของเราค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าถึงเวลามาแล้วเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะเพราะลิ้นมันมีกระลิ้นมันมีกระดูกแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้อาจจะเราฟ้องก็ได้อาจจะบ่ฟ้องก็ได้แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าลิ้นมันบ่มีกระดูกเนาะเว้าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้แม่นบ่พี่น้องค่ะก็กลับไปกลับมาแม่นบ่ที่แรกเราก็บอกว่าอันโดนตีด้วยก้านมะยมแม่นบ่เที่ยที่สองเราก็บอกว่าคล้ายๆแบบว่าถ้ามี DNA ของลุงพลนู่นนี่นั่นแม่นบ่น่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเราก็มาออกแถลงข่าวเมื่อวานยายกิ๊กก็เว้าตามที่เราแถลงข่าวเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้คือว่าลุงพลเรายืนยันว่าบ่มีผู้ใดมาแบบว่า อันบอกเราดอกเราแบบว่าคิดเอาเองค่ะพี่น้องขาเนาะประมาณนั้นล่ะแล้วยายกิ๊กก็คือว่าเห็นด้วยทุกการตัดสินใจของแต่ละบุคคลน่ะค่ะพี่น้องเนาะยายกิ๊กก็บอกตามส่วนของยายกิ๊กเพราะเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ฟังตามที่ความจริงตามที่ได้ยินมาน่ะค่ะพี่น้องคะได้ยินมาจั่งใดไปฟังข่าวจั่งใดก็เว้ามาจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับ ยายกิ๊กตัวยายเองนะคือว่าเห็นคล้ายๆว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะเคารพในสิทธิ์ของลุงพลลุงพลจะฟ้องก็เรื่องของเราค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเราก็บ่ได้มีอิหยังแบบว่าไปก้าวก่ายคุณอัดอิหยังทั้งนั้นนะพี่น้องคะเนาะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับส่วนของคุณอัดก็แล้วแต่คุณอัดนะคะพี่น้องคะยายกิ๊กก็เว้าให้ไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะว่าเพิ่นเว้าออกสัมภาษณ์จั่งใดยายกิ๊กก็สิบ่เว้าอีกเด้อค่ะเด้อสำหรับอันนี้คือขอจบตรงนี้เด้อไอ้สำหรับลุงอัดกับ คุณลุงพลน่ะค่ะพี่น้องคะเพราะเรื่องนี้มันไปศาลแล้วเนาะมันก็แบบเพิ่นฟ้องแล้วนะ ก็รอแต่ไต่สวนอย่างเดียวนะคะพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็นั่นล่ะค่ะ แล้วก็ลุงพลก็ย้ำมาอีกทีเนาะค่ะเนาะว่ากับป้าแตนนะคะพี่น้องคะว่าลาวน่ะก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าเด้อ ปีหน้าจั่งสิเริ่มต้นเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้องคะ เพราะปีนี้มันสายแล้ว ปีนี้ก็คือว่า เขาเอิ้นหยัง แผนงานของลาวน่ะค่ะพี่น้องคะ มันเต็มเนาะค่ะเนาะ มันหลายแล้วเด้อค่ะเด้อ คือว่ามาฮอดปีหน้าพุ้นแล้วค่ะพี่น้องคะ ลาวก็สิเดินทางไปอัดรายการนู่นนี่นั่นแม่นบ่ โฆษณานู่นนี่นั่นมันก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ลาวก็ขอบอกว่ารับงานตรงนี้ไว้ซะก่อน เพราะว่าปีหน้าปีพุ้นละจั่งสิไปกรีดยาง จั่งสิไปเฮ็ดนาเฮ็ดหยังน่ะ เพราะปีนี้มันสายแล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ให้มันเรื่องราวให้มันสงบเรียบร้อยก่อนนะ ประมาณนั้นแหละเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลูกเต้าลาวก็สบายดี ลาวก็แบบว่าก็ว่าง่ายว่าทำทุกอย่างเพื่อลูก ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ทำทุกอย่างเพื่อลูกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วประชาสัมพันธ์ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนอยู่ในตลาดที่ว่าตลาดน้อยบ้านหน้าบ้านลุงพลน่ะ ยายกิ๊กก็บอกแล้วเนาะค่ะเนาะว่าเรามาจัดระเบียบใหม่น่ะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามีคนแบบว่าอาจจะท้วงติงลุงพลมาจั่งซี้นะคะ เพราะมันมีสองฝักสองฝ่ายแม่นบ่ ลุงพลก็บ่อยากให้มันเกิดเรื่อง บ่อยากให้มันเกิดเรื่องนะ ก่อนที่แบบว่าเกิดเรื่อง ลุงพลก็เลยตัดปัญหาก่อนนะคะพี่น้องคะ ก็เลยแบบว่าไปจัดระเบียบมื้อเช้านี่ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ลุงพลลาวก็เป็นคนแบบว่าพูดจริงทำจริงเนาะค่ะเนาะ ก็บอกทุกคนว่าให้สิทธิ์เท่าเทียมกันล่ะพี่น้องคะ ว่าร่มเนี่ยห้ามให้มาเกินเส้นขาวเนาะค่ะพี่น้องคะ เส้นขาวเลยออกมาคือว่าเป็นคนที่เพิ่นใช้รถใช้ถนนนะคะพี่น้องคะ ใช้รถแล่นแม่นบ่ ลาวก็เห็นใจคนใช้รถคือกันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ลาวก็เห็นใจแม่ค้าคือกันนั่นน่ะ ลาวว่าง่ายลาวเป็นกลางนั่นล่ะพี่น้องคะเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็ลาวก็เห็นใจคนที่เดินซื้อของจับจ่ายใช้ของคือกันค่ะพี่น้องคะ ย้านรถชนเพิ่นนะ ประมาณนั้นแหละ ลุงพลลาวก็เอาใจเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ คือว่าว่าง่ายว่าลาวเฮ็ดอิหยังเพื่อความถูกต้องนะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาลาวก็บ่ได้นั่งอยู่ซื่อเด้อพี่น้องค่ะ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ บัดนี้เนี่ย หลังจากยายกิ๊กจบเว้าแล้ว ลาวก็สิเดินทางเข้ากรุงเทพฯเด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นล่ะค่ะ 18 19 20 บ่อยู่บ้าน ถ้าพวกเจ้าไปก็เห็นป้าจำลองกับป้าถอนมาเถาะพี่น้องค่ะ ลาวไปเฮ็ดงาน ลาวไปรับงานอยู่ช่องเนชั่นไว้ แล้วก็มื้อนี้รายการอย่าลืมนะค่ะเด้อ ลาวเน้นไว้ว่าเบิ่งลาวแน่ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ รายการช่อง 7 Fight for Her เธอสั่งลุยเด้อค่ะเด้อ ออกถ่ายทอด 17 นาฬิกา 15 นาที ก็คือว่า 5 โมง 15 นาทีเนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวมื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษอีกรอบเด้อค่ะ ยายกิ๊กเป็นคนเว้าไวค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามีแฟนคลับเว้ามาเกือบทุกคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ว่ายายกิ๊กเจ้าคือเว้าไวแท้ ข้อยย้านเจ้าเป็นลมตายว่าซั่น ยายกิ๊กบ่เป็นลมตายดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะยายกิ๊กเป็นคนเว้าไวลืมตัวนะคะพี่น้องค่ะ คันเว้าช้าๆมันแบบว่ามันต้องคิด มันเว้าบ่เป็น เพราะยายกิ๊กเว้าออกมาคือจากใจนะคะพี่น้องค่ะ เลยก็เลยบ่ได้แบบว่า บ่คิดว่าเจ้าของเว้าไว แต่ว่าก็เว้าไวค่ะพี่น้องค่ะ ยายกิ๊กขอโทษเด้อค่ะเด้อ สิแบบว่าพยายามปรับปรุงช้าๆลงค่ะพี่น้องค่ะ ได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นเนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากันเถาะ เป็นของยายกิ๊กเป็นมาแต่กำเนิดอะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สำหรับความห่วงใย สวัสดีค่ะ